สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mantation นั่นเองนะครับ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับรูปแบบของ Gunpla ก็อยู่ในตัวของ Unicorn นะครับผม RG Unicorn นะซึ่งผมจะมารีวิวในร่างของUnicorn Mode นะครับ Destroy Mode จะไม่รีวิวนะเพราะว่าคงเห็นเบื่อกันแล้วนะครับผมนะ ก็กะมารีวิวเหมือนเจ้าตัวของ Banshee เลยนะครับผม ตัวนี้ผมได้ในราคา 1,000 บาท ก็จากทาง Facebook ประกาศตามหาพวกนี้ครับผมนะเหมือนเจ้าตัวของ Banshee เลยแต่ว่าตัวนี้ผมจะเสริมด้วยโล่มาอีก2โล่นะครับ ซึ่งผมได้ซื้อมาเรียบร้อยแล้วอันนี้นะครับเป็นโล่เสริมนะครับของ RG กับ HG เห็นไหม ซึ่งถ้าใครอยากได้โล่เพิ่มนั้นเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ของ Facebook ไปให้นะครับผมนะซึ่งคนนี้เขาขายพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับเป็น part โล่หางยูนิคอร์น ชิ้นส่วนเหล็กอะไรประมาณนี้ decal ประมาณนี้ครับ ถ้าใครสนใจลองไปสอบถามดูได้นะคะ สอบถามดูได้ราคาอาจจะแบบบางอันก็ถูกบางอันก็แพงนะขึ้นอยู่กับว่า เราอยากได้อะไรแบบไหนนะครับผมนะถ้าใครอยากได้โล่เพิ่มนั้นก็ลองไปสอบถามดูได้นะ โอเคเนาะ โอเคเดี๋ยวดูค่อนข้างคร่าวๆนะครับผมนะ คิดว่าคงมันเป็นตัวนานแล้วครับผมคิดว่าคนหลายคนก็น่าจะ เคยต่อแล้วแหละ นะครับ แกะนี่ เนาะ คร่าวๆนะครับแสงอาจจะดูปกคลุม ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะ นี่ คร่าวๆนะครับ กล่องอาจจะบุบบ้างไม่เป็นไรครับสำหรับ บุบบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะในราคา 1,000 บาท นี่ในร่างของ Unicorn Mode อันนี้ Destroy Mode เนาะ ประมาณนี้นะครับผมนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมแกะตัวของ อันนี้ให้ดูแล้วก็ แกะตัวของกล่องนะครับกล่องของโล่เสริมให้ดูนะครับผมนะ ตัวกล่อง <coughs> ตัวโล่ของกล่องผมซื้อมาในราคา400หรือเปล่าไม่แน่ใจ400หรือ500เนี่ยแหละครับผมนะ ถ้าใครอยากได้ลองไปสอบถามดูได้นะครับผมนะ คิดว่าน่าจะยังมีของอยู่ นะครับผมนะ มีหลายสีเลยครับสีแดง เฟรม แดงเฟรมเขียวเฟรมฟ้ามีหมดครับผมนะ เป็น part เสริมของ Banshee ก็มีครับที่เป็นด้านหลังนะครับก็มีเสริมมาให้ก็มีขายเหมือนกันนะถ้าใครอยากได้ลองไปสอบถามดูได้นะครับผมนะ ตัวนี้ผมจะไม่ทำสีเลยตัวของ Unicorn น่าจะไม่ทำสีเลยนะครับ อาจจะตัดเส้นนิดๆหน่อยๆพอนะครับไม่เยอะนะไม่เยอะไม่เยอะ นี่ดูคร่าวๆนะครับ อันนี้เป็นส่วนลำตัวนะ แล้วก็มีสติกเกอร์แบบแปะมาให้นะ เฟรมสีแดงนะครับผมนะ นายแก ติดปากยังไงฮะจะพยายามลดแล้วนะ ถ้ามีเสียงไอหรืออะไรต้องขออภัยด้วยกันเพราะว่า ไม่ค่อยสบายก็เลยนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไป นะครับไปนึงนะ เป็นเฟรมของขานั่นเอง ขาและลำตัว โล่นะครับ เอวหัว อันนี้เป็นที่ส่วนของปืนบาซูก้านะครับปืน beam rifle กับ beam bazooka นะครับ คร่าวๆนะคิดว่าคงเคยเห็นกันแล้วแหละ ก็เลยรีวิวคร่าวๆให้ดูแล้วกันนะครับ นะครับอีกแก ติดปากจริงเลยเรา อันนี้เป็นเฟรมด้านในนะครับเวลาต่อก็ แค่หักตามแกนของมัน <coughs> ตามแกนของมันนะครับ น้ำเงิน เงินเอามันเข้มกับน้ำเงินน้ำเงินเข้มกับน้ำเงินอ่อนนะ แล้วก็มีสีเขียวที่เป็นดวงตา อันนี้เป็นด้านขากับเอวนะ จะพยายามพูดให้นะครับให้น้อยที่สุดนะครับ อันนี้ที่ส่วนของขาแขน หัวไหล่อะไรประมาณนี้เนาะเป็นแผงซ้ำหรือเปล่าไม่ได้ใช่ไม่ใช่ครับ นี่เป็นหัวด้วยนะ โอเค ต่อมาเป็น คู่มือนะคู่มือเจ้าตัวของ Unicorn อันนี้เป็นการแปะสติกเกอร์ นะสติกเกอร์ ผมได้ซื้อเจ้าตัวของสติกเกอร์ decal น้ำมาเรียบร้อยแล้วแหละ เดี๋ยวยังไงก็รอดูรอชมกันได้นะครับ คงแปะเท่าที่แปะได้นะ คงแปะเท่าที่แปะได้นะครับ คร่าวๆเนาะคร่าวๆ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ก็เลยไม่อยากให้มันยาวนานจนเกินไปโอเคเดี๋ยวเปิดดูของ part ของโล่กันเลยดีกว่า เนาะ ขออนุญาต อ๋ออันนี้ครับจะมีด้วยกัน2ถุงนะ2ถุงซึ่งมันเป็นแผงเหมือนแผงซ้ำนั่นเองนะ นี้ ดูจากพลาสติกแล้ว ก็ดูโอเคนะ ก็ดูโอเคการประกอบน่าจะเหมือนเจ้าตัวของ RG เลยนะครับผมนะ น่าจะเหมือนของ RG เลยนะ สียังโอเคอยู่นะโอเคนะพลาสติกของจีนนะอาจจะดูแบบแย่ก็ได้ แต่ว่าตอนนี้มันอยู่ในถุงผมก็เลยไม่รู้ว่าเนื้อพลาสติกสีมันจะเนียนเท่าเจ้าตัวของ Unicorn หรือเปล่าเดี๋ยวนี้ต้องรอชมกันอีกทีแล้วกันเนาะ เป็นแผงเป็นสุก ชุดหนึ่งจะมี2โล่นะครับผมนะจะมี2โล่นะครับผมนะแล้วก็มีตัวของ คู่มือมาให้ด้วยนะ เล็กๆนะครับเล็กๆเล็กๆ ประมาณนี้เนาะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ยังไงรอชมกันได้แล้วกันเนาะรอชมกันได้แล้วกันโอเค แล้วเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวแล้วกันเนาะสักครู่เดียว โอเคครับผมกลับมาแล้วนะครับจากเจ้าตัว Unicorn RG เนาะ ซึ่งตัวนี้ผมไม่ได้ทำสีไม่ได้ทำอะไรเลยเส้นก็ไม่ได้ตัดนะ ลองดูว่ามันจะสวยไหมแต่พอลองดูจริงๆมันก็ ดูสวยดีเหมือนกันนะ อันนี้ผมแปะ decal ธรรมดานะครับเป็นสติกเกอร์นะสติกเกอร์ นี่ พอดีมันหนักหลังนะครับ ใส่โล่ทั้งสองอันนะอันนี้เป็นโล่ของ ที่ผมซื้อเสริมมานะผมขออนุญาตถอดตัว Unicorn มาก่อน นี่นะครับ <coughs> ถ้ามีเสียงไอหรืออะไรต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะ พอใส่แล้วมันก็ใส่ได้นะของ RG สวยงามมากเลยส่วน decal ผมก็ซื้อ decal มาแปะต่างหาก นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตเอารีวิวโล่แล้วกันนะ โล่จะเหมือนของ ตัวของ Pilipity Perfect อะไรของ Unicorn เลยครับ เหมือนทุกอย่างเลย นะครับ โล่ก็กางได้ปกติเลยแหละ แต่อาจจะขยับยากนิดนึง บางชิ้นส่วนอาจจะขยับยากนะ พวกเฟรมสีแดงอะไรประมาณนี้ครับ อาจจะขยับยากนะกางได้เหมือนปกติเลย อาจจะชิ้นส่วนอาจจะหลุดง่าย เนี่ยครับเหมือนนะ ตรงนี้ จะหลุดง่ายมาก มันแถมมาทั้งโล่อย่างนี้เลยนะ มันแถมมาทั้งโล่อย่างนี้เลย ถ้าใครอยากได้ก็ลองไปสอบถามดูได้นะ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์เดี๋ยวผมจะวางลิงก์เอาไว้ ช่วง <coughs> รายละเอียดนะครับผมใครอยากได้ลองไปดูได้มันมีหลายเฟรมเลยแหละ เฟรมดำที่เป็นแบบเฟรมดำเป็น เหลืองนี่ก็มีนะครับผมนะมีโล่อีกแบบหนึ่งด้วยแต่ว่าอาจจะแพงนิดนึงนะ MG ก็มีครับ MG หางของ Phoenix เฟนิกซ์ครับก็มีนะครับผมนะถ้าใครอยากได้เราไปสอบถามดูได้นะ เผื่อเขามีของครับแต่คิดว่าเขามีของมาเรื่อยๆครับ คิดว่ามีของมาเรื่อยๆของอาจจะมาเดือนช้านิดๆหน่อยๆนะครับขึ้นอยู่กับว่า พัสดุอะไรประมาณนี้เนาะแต่รับรองส่งแน่นอนครับผมสั่งเรียบร้อยแล้วนี่ โล่สวยงามมากเลยนะพลาสติกอาจจะดูแบบ ของจี้นะครับผมนะน่าเข้าใจนะ ของจี้ที่ผมไม่แน่ใจนะแต่พลาสติกมันดูแบบ มันก็ดูแบบ เฉยๆนะไม่ได้แบบเหมือน ตัวของบันไดนะครับผมนะ นี่ สวยงามมากนะครับ ผมนะอาจจะมีบางที่สุดบางที่สุดอาจจะหลวมนิดนึงต้อง เข้าใจนะพอดีว่าผมต้องยัด กาวดินมันไปนะครับพอดีว่าข้อต่อมันหลวมมากๆเลยต้องยัดให้มันเพื่อมันเอาอยู่ โอเค เดี๋ยวมาดูตัวของ Unicorn นะครับ ตัว Unicorn ขยับแขนขาได้ปกติเลย แขนนี่แน่นมากครับ ก็ขยับสุดเลยนะ นี่สุดของมันก็สุดแกนของมันเลย เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมสุดแกนของมันเลยสุดเลย หัวก็ ขึ้นลงได้ปกตินะครับหมุนบิดซ้ายขวาได้นะ ตัวของกระโปรงก็ขยับขึ้นลงได้นะครับ ด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะ ขึ้นลงบิดได้นิดๆหน่อยๆเนาะ ข้างหลังก็เหมือนกันครับ บิดซ้ายขวาได้นิดหน่อยขึ้นลงได้ ก็สุดนะครับสุดแกนออกมาเลย แล้วก็ขา ก็จะสุดแกนออกมาละนี่ตรงนี้ เห็นเนาะเห็นเนาะ สุดแกนมาละ ปลายเท้าก็อาจจะขยับได้นิดนึงนะครับผมนะ ก็บิดได้ซ้ายขวาขึ้นลงได้ปกติครับขึ้นลงได้ปกติ ขึ้นลงได้นิดๆหน่อยๆนะครับของเจ้าตัวของ RG เนาะ เท่านี้เองหมดแล้ว แล้วก็เขาจะแถมปืนของ beam rifle มาให้แล้วก็ beam bazooka นะครับขออนุญาตหยิบก่อน beam bazooka จะแถมมาให้เช่นเดียวกันนะครับ ครับพี่แก ติดปากจริงเลย จะพยายามลดแล้วนะ นี่ ก็สามารถ beam bazooka เนาะก็ดึงขึ้นดึงออกได้ ถึงเข้าได้เท่านั้นเองนะ แค่นี้เองที่แถมมาให้นะครับ ขอดูก่อนมีอะไรนะมีอะไรไหม แล้วก็มีเขาก็มีมือที่เขาแถมมาให้เนาะ ที่เหลือก็ไม่มีแล้วเหรอครับ ที่เหลือก็ไม่มีแล้ว โดยรวมประมาณนี้นะโดยรวมประมาณนี้เจ้าตัวของ RG นะครับอาจจะรีวิวแบบนิดๆหน่อยๆครับพอดีว่าผมรีวิวแบบเป็นร่างUnicorn mode อย่างเดียวเลยดูแบบ นิดๆหน่อยๆนะครับอาจจะดูแบบคลิปแป๊บเดียวก็คงจะ ดีครับผมนะ ดีว่ารีวิวแบบเป็นร่าง Unicorn mode ไม่เป็นร่างเป็น Destroy Mode เนาะ ผมคิดว่าหลายคนน่าจะรู้แล้วข้อต่อมัน RG นั้นค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับผมนะข้อดีข้อต่อนี่ข้อต่อแน่นมากขาขยับนี่สมบูรณ์แบบเลยนะครับ ผมนะอาจจะมีบางชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนอาจจะหลวมนะ ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่าแต่ของผมเป็น ไม่ต้องตัดเส้นก็ได้เนี่ยนี่ขนาดผมไม่ตัดเส้นนะ มันก็ดูสวยดีนะ เนี่ย นี่ขนาดไม่ตัดเส้นนะแค่แปะดีคอแบบ ต่อลูกๆต่อแบบเขาเรียกว่าอะไร ต่อแบบต่อดิบแปะดีคอนั้นจบนั่นเองนะครับผม ไม่ต้องตัดเส้นก็ดูสวยได้นะครับผมนะ หมดแล้วล่ะ ข้อเสียก็ ไม่รู้ดิอาจจะเป็นการจัดท่านะ นิดนิดหน่อยๆที่อาจจะยุ่งยากนิดนึง ที่เหลือก็โอเคหมดทุกอย่างครับ โอเคหมดเลยโอเคเนาะโดยรวมน่ามีประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากแล้วแหละ คิดว่าไม่มีอะไรมากแล้วแหละ ก็เดี๋ยวตัวต่อไปนั้นอาจจะเป็นตัวของ วูฟหมาป่านะครับเป็นค่ายอีกค่ายหนึ่งนะที่เป็นสาวน้อยครับผมนะที่เป็นสาวน้อยของเป็นวูฟที่เป็นหมาป่ามี ที่มีเหมือนกับไม้กางเขนในใหญ่นะครับแล้วก็ปืน นะครับแล้วก็ตัวของอีกตัวหนึ่งก็คือตัวของนาจานะครับนาจานะ ที่เป็น Metal Build นะครับค่ายของที่รีวิวเดียวกับตัวของ Just นะครับผมนะที่ผมเคยมารีวิวครั้งหนึ่งอะที่ปีกใหญ่ๆตัวใหญ่ๆที่เป็นกับเคียวนะครับผมนะ ตัวนั้นค่ายเดียวกันนะครับผมว่า ตัวนี้จะเป็น Metal Build เต็มตัวเลยนะครับ ของมาเดือนหน้าครับผมเดี๋ยวยังไงเราติดตามชมกันได้นะเดือนหน้านะครับผมนะ แต่ไม่รู้ว่าวันไหนนะรู้แค่ว่ามาเดือนหน้าครับผมยังไงเราติดตามชมกันได้ <coughs> ติดตามชมกันได้แล้วกันนะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมนะช่วงนี้มี Gunpla ออกมาใหม่ค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะผมบอกเลยใครที่เก็บเงินระวังกระเป๋าสั่นนะครับเพราะว่าตอนที่ผมรีวิวนี่ก็ มีพวกโมเดลประกอบนี่ค่อนข้างออกมาค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะ เยอะเยอะเยอะพอสมควรเลย นะครับโดยเฉพาะพวกตระกูลสาวน้อยครับผมนะ สาวน้อยค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะใครที่เล่นสายนี้อยู่แล้ว ผมบอกเลยกระเป๋าสั่นแน่นอนนะครับ เนาะ โอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมต้องไปจัด action ท่าช่วงท้ายสักท่าสองท่านะแล้วก็ถ่ายรูปลง IG นะ ช่วงนี้ก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมนะระวังเป็นโควิดนะ ระวังเป็นโควิดนะ ซีรีส์ของ Unicorn น่าจะหมดแล้วนะครับน่าจะไม่มีแล้วแหละ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายของผมแล้วคงจะไม่มีตัวของตัวอื่นอีกแล้วแหละคงหมดแล้ว นะเดี๋ยวยังไงก็รอดูครับว่ามีตัวอะไรใหม่ๆมาอีกไหมนะครับผมนะก็คลิปนี้ ถ้าผมพูดผิดประการใดผมต้องขออภัยณที่นี้ด้วยครับติเตียนกันได้ครับไม่ว่ากันนะครับผมได้ปรับปรุงแก้ไขแต่ไอ้คำว่านะคะนั่นนะครับนี่ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะพอดีว่ามันผมพยายามลดแล้วนะมันก็ติดเป็นนิสัยครับเวลาพูดอย่างนี้ เวลาพูดอย่างนี้มันติดเป็นนิสัยไปเรียบร้อยแล้วก็พยายามลดให้ได้อยู่ก็พยายามลดให้ได้อยู่ อาจจะมีบ้างนะครับต้องอาจจะฟังดูรำคาญต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับไปแกะฮะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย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  เออครับบ๊ายบาย